ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TETR.IO Tutorial นะครับ วันนี้อยู่กับผม Real Ohm Kung ที่หนึ่งประเทศไทยณปัจจุบัน วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเล่นเกม
TETR.IO อย่างง่ายที่สุด
ทุกคนฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้จักระบบที่เบื้องต้นกันก่อนนะครับ เกมนี้เป็น Modern Tetris ที่มีระบบมากมายไม่เชิงว่าซับซ้อนแต่สนุกสนาน พัฒนาจากเวอร์ชั่นเก่าของ Tetris โดยที่มีหลักการทุกอย่างที่คุณควรทราบครับ นั่นก็คือการวางบล็อกเพื่อเคลียร์แถว แต่ในเกมนี้จะมี mechanic ที่น่าสนใจเพิ่มมาอย่างเช่น SIS Plus เป็นระบบหมุนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกดี นั่นแหละครับ เกมนี้โดยปกติจะมีบอร์ดกว้าง 10 สูง 20 จะมีท่าอย่างง่าย ที่เรียกว่า T-spin Quad บ้าง แล้วก็ในเกมจะมีสิ่งที่เรียกว่า garbage นะครับ หรือว่าขยะนั่นเอง มันจะเป็นสิ่งที่เราเอาไว้ top out คนอื่น หรือว่าโดน top out ซะเอง ครับผม แล้วก็ภายในเกมมันจะภายในมี PPS APM แล้วก็ VS ครับ โดยที่ PPS ย่อมาจาก Piece per Minute นะครับ หรือว่าชิ้นต่อวินั่นเอง และ APM คือ Attack per Minute หรือจำนวนเส้นที่ส่งต่อนาทีครับ และสุดท้าย VS ครับ VS เป็นแบบค่า indicator ที่บอกว่าเราสามารถส่ง garbage ไปได้ดีแค่ไหน ซึ่งจะมีแบบสมการนะครับ ตรงนี้ครับ ต่อไปเราจะพูดถึงโหมดในเกมครับ ในโซโล่จะมี 4 โหมด 40 ลาย List Zen Custom และใน Multiplayer จะมี Theta League Quick Play และก็ห้องทั่วไปครับ เอาละก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาถัดไปนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนะครับ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเข้มข้น ถึงเวลาพูดเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ อย่างแรกเลยจะต้องมีชิ้นหรือ pieces ถึงจะวางได้ ซึ่งแต่ละชิ้นก็มีชื่อเรียกนะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่ผมจะเอาตามนี้ครับ เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ก็มีระบบของมันครับ เราจะเรียกกันว่า Seven Back คุณจะได้รับชิ้นนั้นๆ ในทุก 7 ชิ้นแน่นอนครับ ไม่เหมือนกับในอดีต ที่จะเป็นแรนดอมโดยสมบูรณ์ ซึ่งจะมีแผนการซ่อนอยู่ในมากมาย แต่เราจะยังไม่พูดถึงกัน ต่อไปเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบขยะกันในเกมนี้ครับ ขยะที่ส่งนั้นจะขึ้นอยู่กับท่าของการเคลียร์แถว อย่างเช่น การทำ quad จะสามารถส่งได้ 4 แต่ถ้าคุณทำ triple คุณจะส่งได้แค่ 2 เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ efficiency หายครับ การเคลียร์แถว damage จะยิ่งมากขึ้น เมื่อคุณเคลียร์อย่างมี combo ครับ จะเรียกว่า multiplier ถ้าคุณถามว่ามีวิธีเพิ่มประสิทธิภาพของการเล่นไหม ก็ต้องตอบว่ามีครับ โดยสิ่งนั้นเขาเรียกว่า T-spin ครับ จะมี T-spin หลายแบบเลย เช่น T-spin Single Double Triple Mini และ None ครับ ซึ่ง T-spin Single เราจะเรียกสั้นๆว่า CSS จะส่ง 2 ซึ่งคุณจะเห็นว่าเป็นการเคลียร์รายเดียวแต่ส่ง 2 ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเพิ่มประสิทธิภาพครับ แต่จะมี T-spin บางตัวที่ไม่สามารถส่งได้เท่ากับตัวอื่นครับ นั่นคือ T-spin Mini และ None ครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องในเรื่องต่อมา นั่นก็คือ B2B หรือ Back to Back Chaining ครับ มันคือการที่คุณทำท่ายากๆ หรือว่า T-spin กับ Quad ซ้ำไปเรื่อยๆครับ โดยใน TETR.IO ถ้าหากคุณยิ่งทำ back to back มากเท่าไหร่ คุณจะได้ garbage bonus มากขึ้นเท่านั้นครับ โดยจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ในเกมครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า all clear หรือ perfect clear นั่นคือการที่คุณเคลียร์บอร์ดจนหมดเกลี้ยง หลังจากที่คุณก่อขึ้นไป สิ่งพิเศษของสิ่งนี้ คือเส้นที่ส่งของ all clear จะเท่าเดิมตลอด ไม่ว่าจะที่ combo เท่าไหร่ก็ตาม โดยต่อ1 all clear จะใช้ชิ้นอย่างน้อย 10 เราจะเรียกว่า four height all clear หรือว่า all clear สูง 4 บล็อกนะครับ โดยจะมี all clear อีกหลายความสูงเลยครับ เอาล่ะ ต่อไปผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง goal ในแต่ละโหมดนะครับ ใน 40 ลายเนี่ย คุณเพียงแค่ต้องเล่นเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ โดยเคลียร์ให้ครบ 40 แถว ถือว่าเป็นอันจบครับ ต่อไปในโหมด Blitz ใน meta ณ ปัจจุบัน นั่นก็คือการ looping ครับ หรือว่าการทำ perfect clear หรือ PC วนไปวนมาครับ โดยจะมีหลักการอย่างง่ายที่สุด ก็คือ first PC second PC และสุดท้ายเราเรียกว่า DPC ครับ นั่นคือ 6 height PC ที่มี T-spin และ perfect clear ครับ ต่อไปในเซนเป็นสถานที่ฝึกชั้นเลิศ ที่คุณสามารถเล่นได้อย่างสบายใจ มีที่ปรับจำนวนมาก รวมถึงการ undo และ redo ครับ และโหมดสุดท้ายของ Single Player คือ Custom Game คุณจะสามารถเล่นได้ตามที่คุณปรารถนา จะเป็นกว้าง 10 ช่อง หรือกว้าง 4 ช่อง หรือที่เราเรียกกันว่า 4 wide โดยจะสามารถปรับ Objective ของเกมนั้นได้ครับ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในเกมทั่วไปนั่นเอง ในช่วงของเกมเกมหนึ่งจะมีอยู่ 3 เฟสครับ โดยในช่วงเริ่มแรก เราจะเรียกกันว่า Opener เป็นที่เราทำการวางแผนเพื่อตั้งหลัก หรือส่งขยะจำนวนมากใส่ศัตรูซึ่งในปัจจุบันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Opener Main นั่นก็คือการที่คุณสามารถฆ่าผู้เล่นคนอื่นได้ภายในเฟส Opener เท่านั้น ซึ่งผมไม่แนะนำสำหรับเกมนี้ ต่อไปเฟสนี้ต่างหากจะเป็นตัววัดความสามารถที่แท้จริง นั่นก็คือเฟสที่ 2 เราจะเรียกว่า mid game ครับ เอาง่ายๆก็คือกลางเกม เป็นช่วงที่คุณต้องตอบโต้กับฝ่ายตรงข้าม ด้วยวิธีที่กล่าวไว้ด้านหน้าทั้งหมด เพื่อที่จะ top out ศัตรูให้ได้ และจะมีเฟสสุดท้ายครับ คือเฟส Margin Time ในช่วงนี้จะอยู่ในเวลาประมาณ 4 นาทีขึ้นไป damage ที่คุณส่งและได้รับจะเพิ่มมากขึ้นไปอีก รวมถึง Gravity ด้วย ส่วนใหญ่เกมจะจบภายใน 4 นาที ใน Quick Play ตามชื่อนั้นก็คือการเล่นอย่างรวดเร็ว ในโหมดนี้คุณไม่ต้องทำอะไรมากมาย เพียงแค่ส่งขยะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถือว่าเป็นโหมดที่ดีในการที่คุณจะฝึกการโจมตี หรือการทำ back to back chaining ครับ เราได้พูดถึงระบบในเกมไปหลาย ๆ อย่างนะครับ ในชีวิตเกมเมอร์ของเราเนี่ย มันก็ต้องมีการไต่ rank ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ในเกมเราก็มีเหมือนกัน ในรูปแบบของ Theta League จะมีคะแนนตั้งแต่ 0 ถึง 25,000 แล้วก็จะมีตัวอักษรประดับตามคะแนนเป็นเกมตามนี้ครับ เงื่อนไขในการลง Theta League นะครับ เรียกสั้นๆว่า TL นั่นก็คือการสมัคร Account และมีเลเวลมากกว่า 10 พอคุณได้เล่นปุ๊บ คุณจะต้องไปเล่นทั้งหมด 10 ตา เพื่อรับคะแนน Theta Rating หรือ TR ครับ แต่คุณยังไม่ได้รับ rank เนื่องจากมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Rating Deviation หรือว่า RD ครับ คล้ายๆกับการบอกว่า ตอนนี้เรายังวัดฝีมือคุณไม่ได้ไม่แน่นอนพอ คุณจะต้องเล่นเพิ่มอีกสักหน่อยนะ แต่เอาจริง การเล่น rank ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของการที่คุณได้ฝึกซ้อมกับผู้เล่นในระดับใกล้เคียงหรือสูงกว่าได้ แต่ข้อเสียที่ควรระวังนะครับ อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตอย่างแรงครับ ในเกมอื่น คุณอาจจะใช้คำว่า ไม่ชนะไม่เลิก แล้วเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชนะใช่ไหมครับ แต่ในเกมนี้กลับกัน หากคุณแพ้แล้ว คุณมีโอกาสที่จะแพ้เรื่อยๆสูงมาก เนื่องจากสภาพจิตที่ไม่ปลอดโปร่ง จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองต่ำลงครับ ซึ่งผมไม่แนะนำเป็นอันขาด เอาล่ะ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปนะครับ หลังจากที่คนได้เล่นสักพัก ก็จะรู้เองว่าโหมดไหนทำอะไรครับ หรือว่าการทำท่าต่างๆ ในเกมรวมถึงการวางแผนต่างๆ ระหว่างเกมด้วย ขอแค่เพียงคุณสนุกไปกับมัน หรือว่าผ่อนคลายไปกับมัน คุณก็จะเก่งขึ้นแบบไม่รู้ตัวเองครับ บางครั้งความสนุกสนานของผมก็มาจาก
มีแต่แชทโอ้ จะรอดยังไงนะ มาม <laughs> กลัว น่ากลัวมากเลยอ่ะ คือแบบผมไม่ได้มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบผมแบบเล่น Tetris ค่อนข้างบ่อยอ่ะแบบไปซ้อมมือมาอะไรอย่างเงี้ยคุณ แต่ช่วงนี้คือแบบไม่ได้แตะเลยอ่ะ <laughs> ร่วง ร่วงเร็วจัดเลย <laughs> IQU <laughs> คุณนูเวยฆ่าวินดี้ทำไม ทำไมต้องทำคุณวินดี้ด้วย คุณวินดี้ทำอะไรผิด นั่นสินะ โลกของสงครามเนี่ย มันไม่เคยมีการปราณีอ่ะ ตอนนี้คุณโอมกำลังโชว์ทักษะการเป็นคิงอยู่ เป็นเจ้าแห่ง Tetris สมแล้วที่เป็นคุณโอม
ก่อนจะจากไป ผมจะขอฝากเซิร์ฟ Discord ของ Tetris Thailand Community ครับ โดยจะสามารถเข้าผ่านทาง QR Code ที่โชว์ขึ้นตรงนี้ หรือว่าทางลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าเกมนี้เป็นเกมชิลๆ ไม่ต้องจริงจังกับมันก็ได้ครับ ขอแค่คุณ enjoy ขอบคุณครับ